อาคารเจ้าพระยาอภัยภูเบศรโดดเด่นด้วยเอกลักษณ์ของสถาปัตยกรรมแบบยูโรเปียผสมไทย องค์ประกอบที่น่าสนใจ รูปทรงอาคารลักษณะโดดเด่นก็คือ เรือนไม้สองชั้น ตั้งอยู่บนฐานคอนกรีตเสริมเหล็กแบบตะวันตก เข้ากับความงดงามอ่อนช้อยของเรือนไทย หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผาสีน้ำตาลอมแดง และหน้าจั่ว ประดับลวดลายปูนปั้น หน้าต่างเป็นบานเกล็ดสลับกับบานกระจก โครงสร้างเป็นไม้สักทอง การตกแต่งภายใน ผนังและเพดานฉาบด้วยปูนปั้นประดับลวดลายวิจิตรบรรจง พื้นปูด้วยไม้ขัดเงา ปัจจุบัน ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้รับการบูรณะและอนุรักษ์ไว้เป็นพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทยอภัยภูเบศร กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และการแพทย์แผนไทยที่สำคัญของประเทศ นอกจากนี้ยังได้รับรางวัล อาคารอนุรักษ์ดีเด่น
เพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
อาคารเจ้าพระยาอภัยภูเบศรสร้างเมื่อสมัยรัชกาลที่ ห้า เมื่อครั้งสงครามอินโดจีน ได้ใช้อาคารหลังนี้เป็นโรงพยาบาลสนาม การได้มาเยือนพิพิธภัณฑ์แพทย์แผนไทย เจ้าพระยาอภัยภูเบศรเปรียบเสมือนการย้อนเวลากลับไปสัมผัส ภูมิปัญญาอันล้ำค่าของบรรพชนไทย ผ่านนิทรรศการที่จัดแสดงอย่างสวยงาม จุดเริ่มต้นเมื่อก้าวเข้าสู่ตัวอาคารที่มีอายุเก่าแก่ แต่เป็นการเริ่มต้นการท่องเที่ยวที่มาที่ไปของแพทย์แผนไทย ท่องโลกสมุนไพร รู้จักพืชพันธุ์นานาชนิด ที่ถูกนำมาใช้เป็นยารักษาโรค ชมตัวอย่างสมุนไพรแห้งหลากหลายชนิด พร้อมทั้งเรียนรู้สรรพคุณ และวิธีการนำมาใช้ หัวใจสำคัญของแพทย์แผนไทยคือตำรับยา ที่นี่ได้รวบรวมตำรับยาโบราณ ที่เขียนด้วยลายมือสวยงาม สัมผัสถึงภูมิปัญญาอันล้ำค่าของบรรพชนไทย ที่ถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวข้องกับแพทย์แผนไทย จากรุ่นสู่รุ่น พิพิธภัณฑ์ยังนำเสนอวิวัฒนาการแพทย์แผนไทย ในยุคปัจจุบัน จากภูมิปัญญาดั้งเดิมสู่แพทย์แผนไทยที่ผสมผสานกับศาสตร์สมัยใหม่ พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่เก็บรักษา แต่เป็นแหล่งเรียนรู้ และยังให้แรงบันดาลใจให้อยากศึกษาต่อยอดเกี่ยวข้องกับแพทย์แผนไทย ภูมิปัญญาอันล้ำค่าที่ควรค่าแก่การสืบทอดต่อไป